นั่นแน่เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับปั๊มหอยโข่งขนาดท่อ 2 นิ้วและ 3 นิ้วกันนะครับ ขนาดท่อ 2 นิ้วกำลังมอเตอร์ 1.5 แรง แรงดันไฟฟ้า 110-160 โวลต์ กระแสไฟฟ้า 8.8 แอมป์ ระยะส่งสูง 19.5 เมตร ปริมาณน้ำสูงสุด 7 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง น้ำหนัก 23.9 กิโลกรัม ขนาดท่อ 3 นิ้ว กำลังมอเตอร์ 2 แรง แรงดันไฟฟ้า 150-200 โวลต์ กระแสไฟฟ้า 8.8 แอมป์ ระยะส่งสูงสุด 14 เมตร ปริมาณน้ำสูงสุด 7 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง น้ำหนัก 25.7 กิโลกรัม วัสดุคุณภาพดีรับประกันความอึดเลย ใบพัดทองเหลืองเป็นระบบปิดขนาดใหญ่ ระบายความร้อนได้ดีมาก มอเตอร์เป็นแบบแปรงถ่าน ตัวคอยล์เป็นแม่เหล็กเหนี่ยวนำขนาดใหญ่ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ DC ไม่ต้องเสียค่าไฟเลย
บริการด้านอะไหล่หลังการขายพร้อมทีมช่างซ่อมบำรุง บริการให้คำปรึกษาตลอดอายุการใช้งาน บริการดูแลสนับสนุนลูกค้าอยู่เสมอโดยทีมแอดมินออนไลน์ หากใครสนใจสั่งซื้อจิ้มตะกร้ากันเข้ามาได้เลยนะครับ